สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสตอรี่มีเรื่องเล่ากันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องจริงที่เต็มไปด้วยความลี้ลับ เรื่องเล่าที่ชวนขนลุก และสถานที่ที่ผู้คนบอกว่ายังคงมีบางสิ่งซ่อนอยู่ในเงามืด หากคุณพร้อมแล้ว ปิดไฟให้มืด แล้วตามเราไปฟังเรื่องราวสยองขวัญที่จะทำให้คุณหลับไม่ลง แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าหากเพื่อนๆ ชอบเรื่องเล่าสุดหลอนแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำเรื่องราวลี้ลับใหม่ๆ มาฝากกันในทุกวันด้วยนะครับ สิบ พิกัดสยอง เรื่องจริงลี้ลับทั่วโลก ตอนที่ หนึ่ง ปริศนาดัตยลอฟพาส ลมหิมะ หรือสิ่งที่ตามไม่เห็น ปลายฤดูหนาวปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า กลุ่มนักปีนเขาโซเวียตกล้าชีวิต ตั้งแคมป์บนเนินหิมะที่อูรานเหนือ พอทีมกู้ภัยตามหา กลับพบเต็นท์ที่ถูกกรีดจากด้านใน รอยเท้าเดินเรียงออกสู่ป่าทึบ บางศพไร้รองเท้า ทั้งที่อุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์อย่างโหดร้าย บางร่างถูกแรงกระแทกจนซี่โครงหัก แต่แทบไม่มีบาดแผลภายนอก หลายทศวรรษ คดีนี้กลายเป็นสนามของทฤษฎี ตั้งแต่กองทัพลับ ไปจนถึงพลังบางอย่างในหิมะ กลศาสตร์หิมะสมัยใหม่เสนอว่า หิมะถล่มรูปแบบผิดปกติ อาจอธิบายการหนีตายกลางดึกได้ แต่ทำไมรอยเท้ายังเป็นระเบียบ ทำไมเสื้อผ้าถึงถูกแบ่งกัน และเสียงลึกลับที่ใครบางคนเชื่อว่าได้ยิน เป็นเพียงเสียงลม หรือเสียงเตือนจากภูเขาที่ไม่ต้อนรับผู้มาเยือน คืนนี้ลองกางเต็นท์ในใจ แล้วฟังความเงียบของพายุไปพร้อมกัน ตอนที่ สอง Enfield Poltergeist เก้าอี้ที่เลื่อนได้เอง ลอนดอน คศ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ในย่านเอนฟิลด์มีบ้านเช่าหมายเลข สองร้อยแปดสิบสี่ ถนนกรีน ที่กลายเป็นศูนย์กลางข่าวใหญ่ระดับประเทศ แม่เลี้ยงเดี่ยวชื่อเพ็กกี้ฮอดสันอาศัยอยู่กับลูกๆ สี่ คน วันหนึ่ง พวกเขาได้ยินเสียงเคาะระแพงดังมาจากในบ้าน ของใช้เริ่มสั่นไหวเองตามแรงที่ไม่มีใครอธิบายได้ ความวุ่นวายยิ่งทวีคูณ จนต้องแจ้งตำรวจมาช่วยตรวจสอบ สิ่งที่เจ้าหน้าที่พบทำให้พวกเขาตกตะลึง เก้าอี้ไม้ตัวหนึ่งไถลไปข้างหน้า ต่อหน้าต่อตาโดยไม่มีใครแตะต้อง เหตุการณ์นี้ถูกบันทึกไว้ในรายงานอย่างเป็นทางการ และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องลี้ลับ ที่ทำให้ทั้งโลกหันมาสนใจ ไม่นานหลังจากนั้น ปรากฏการณ์ประหลาดทวีความรุนแรงขึ้น เด็กหญิงเจเน็ตฮอตสันวัยเพียง สิบเอ็ด ปี เริ่มแสดงอาการเหมือนถูกบางสิ่งสิงสู่ เธอพูดด้วยเสียงแหบลึก และทุ้มเกินกว่าจะเป็นเสียงของเด็ก เสียงนั้นอ้างว่าตนคือบิลวิลกินส์ อดีตเจ้าของบ้านที่เสียชีวิตในห้องนั่งเล่น เสียงสั่นพร่าที่ดังออกมาจากคอเล็กๆ ของเด็กหญิงทำให้ทั้งนักข่าวและนักวิจัยผีที่เข้ามาต้องขนลุก ภาพถ่ายจำนวนหนึ่งที่ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลก ยิ่งเพิ่มความหลอน มีภาพที่เหมือนเจเน็ตลอยตัวขึ้นเหนือเตียงในห้องนอน แม้นักวิจัยจะอ้างว่ามันอาจเป็นการกระโดดหรือจัดฉาก แต่หลายคนเชื่อว่านั่นคือหลักฐานการถูกวิญญาณควบคุมอย่างแท้จริง ตลอดหลายเดือน บ้านหลังนี้เต็มไปด้วยผู้มาเยือน ไม่ว่าจะเป็นนักข่าวจากสำนักใหญ่ ตำรวจ ผู้เชี่ยวชาญด้านลี้ลับ ไปจนถึงคนในละแวกที่อยากพิสูจน์ด้วยตาเอง บางคืน เสียงเฟอร์นิเจอร์ล้ม เสียงเคาะผนัง และเสียงของเด็กหญิงที่เปลี่ยนเป็นชายชราดังก้องไปทั่ว จนเพื่อนบ้านต้องขนลุกแม้เพียงเดินผ่าน แน่นอนว่ามีเสียงวิจารณ์ว่าเด็กๆอาจเล่นละครเพื่อเรียกร้องความสนใจ หลักฐานบางชิ้นถูกตั้งคำถามว่าอาจจัดฉาก แต่สิ่งที่ทำให้กรณีนี้ยังคงถูกพูดถึงจนถึงปัจจุบัน ก็คือพยานที่เป็นตำรวจและนักข่าว ซึ่งยืนยันว่าพวกเขาเห็นปรากฏการณ์บางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ Enfield Poltergeist จึงไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าผีบ้านๆ แต่มันคือคดีลี้ลับที่ถูกบันทึกไว้จริง มีทั้งเสียงบันทึก เทปสัมภาษณ์ ภาพถ่าย และรายงานจากเจ้าหน้าที่ที่เป็นทางการ มันคือเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้คนตั้งคำถามว่า ระหว่างโลกของคนเป็นและคนตาย เส้นแบ่งนั้นบางกว่าที่คิดไว้หรือไม่ ตอนที่ สาม บ้านลับวินเชสเตอร์ ทางเดินสู่ที่ไหนก็ไม่รู้ คฤหาสน์วินเชสเตอร์ในรัฐแคลิฟอร์เนีย เป็นหนึ่งในสถานที่ลึกลับที่สุดของอเมริกา สร้างขึ้นโดยซาร่าวินเชสเตอร์ ทายาทตระกูลเจ้าของอุตสาหกรรมปืนไรเฟิลที่มีชื่อเสียงในศตวรรษที่ สิบเก้า หลังจากสามีและลูกสาวเพียงคนเดียวของเธอเสียชีวิตไปอย่างกระทันหัน ซาร่าตกอยู่ในภาวะสิ้นหวัง และหันไปพึ่งนักพยากรณ์ ผู้ทำนายว่าเธอถูกสาปโดยวิญญาณของผู้คนที่ตายจากปืนวินเชสเตอร์ หากต้องการรอด เธอจำเป็นต้องสร้างบ้านที่ไม่เสร็จสิ้น เพื่อสับสนดวงวิญญาณเหล่านั้น นับจากนั้น ซาร่าเริ่มสร้างคฤหาสน์ที่กลายเป็นตำนาน เธอจ้างคนงานทำงานทั้งกลางวันและกลางคืนต่อเนื่องยาวนานกว่า สามสิบแปด ปี บ้านถูกขยายออกไปเรื่อยๆ อย่างไร้ทิศทาง มีห้องมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ห้อง บันไดที่นำขึ้นไปชนเพดาน ประตูที่เปิดไปเจอเพียงกำแพงตัน และหน้าต่างที่เปิดแล้วกลับเจอหน้าต่างอีกบาน ตำแหน่งห้องและทางเดินถูกสร้างขึ้นอย่างซับซ้อนเหมือนเขาวงกต นักท่องเที่ยวที่ได้เข้าไปต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า บรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วยความเย็นยะเยือก แม้จะเป็นเวลากลางวันก็ตาม หลายคนเล่าว่ารู้สึกเหมือนมีใครบางคนเดินตาม หรือเงาดำเคลื่อนไหวอยู่ที่ปลายทางเดินที่วกวนไม่รู้จบ เสียงฝีเท้าแผ่วเบาบนบันไดไม้ และเสียงประตูที่ปิดเอง ทั้งหมดนี้ทำให้คฤหาสน์วินเชสเตอร์ กลายเป็นหนึ่งในสถานที่ลี้ลับที่โด่งดังที่สุด นักประวัติศาสตร์บางส่วนมองว่าซาร่าอาจเพียงต้องการระบายความเศร้า และความผิดในใจจากการสูญเสีย และความมั่งคั่งที่ได้มาจากอาวุธ บ้านที่สร้างไม่หยุดจึงเป็นสัญลักษณ์ของความทุกข์และการหมกมุ่น แต่ในสายตาของผู้มาเยือน บ้านนี้คือเขาวงกตแห่งวิญญาณที่ถูกออกแบบมาเพื่อจองจำหรือหลอกลวงสิ่งที่มองไม่เห็น ทุกวันนี้คฤหาสน์วินเชสเตอร์เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชม และยังคงมีคนจำนวนมาก ยืนยันว่าพวกเขาสัมผัสถึงพลังบางอย่างภายในบ้านหลังนี้สำหรับบางคนมันอาจเป็นเพียงสถาปัตยกรรมที่พิสดาร แต่สำหรับอีกหลายคน มันคือประตูที่เชื่อมโลกของคนเป็นกับคนตาย ผ่านทางเดินที่ไม่มีวันสิ้นสุด ตอนที่ สี่ ราชินีแห่งท่า เรือผี The Queen Mary ในยุคทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เรือเดินสมุทรหรูหราที่ชื่อว่า The Queen Mary ได้ถือกำเนิดขึ้นในฐานะเรือโดยสารระดับโลก มันถูกออกแบบอย่างวิจิตรตระการตา มีห้องพักหรูหรา ห้องบอลรูม โอ อาร์ และทางเดินที่สะท้อนความเป็นเจ้าแห่งท้องทะเล เรือสำราญลำนี้เคยเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง และความก้าวหน้าทางวิศวกรรม แต่เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองปะทุขึ้น Queen Mary ถูกดัดแปลงเป็นเรือบรรทุกทหาร และได้ฉายาว่า The Grey Ghost เนื่องจากความเร็วและสีเทาเข้มที่ใช้พรางตัว ในช่วงปฏิบัติการสงคราม มีเหตุการณ์โศกนาฏกรรมเกิดขึ้นมากมาย ทั้งการเสียชีวิตของลูกเรือจากอุบัติเหตุ เครื่องจักรขัดข้อง และเหตุการณ์ชนกันในทะเลที่พรากชีวิตทหารไปหลายร้อยศพ หลังสงครามจบลง เรือก็กลับมาเป็นเรือโดยสารอีกครั้ง ก่อนที่จะปลดระวาง และกลายเป็นโรงแรมลอยน้ำ และพิพิธภัณฑ์ในลองบีช รัฐแคลิฟอร์เนีย อย่างไรก็ตาม ตั้งแต่วันแรกที่มันกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว ผู้คนก็เริ่มเล่าเรื่องราวลี้ลับ ที่ทำให้ควีนแมรี่ถูกขนานนามว่า เรือผีที่น่ากลัวที่สุดในโลก พนักงานโรงแรมและนักท่องเที่ยวรายงานตรงกันว่า ได้ยินเสียงเครื่องจักรดังขึ้นกลางดึก ทั้งที่ห้องเครื่องไม่ได้เดินการทำงาน เสียงฝีเท้าหนักๆของคนงานเรือดังก้องไปตามทางเดิน และบางครั้งมีชายในชุดทำงานยุคเก่า เดินหลับหายไปตรงมุมทางเดิน ก่อนที่ภาพร่างนั้นจะค่อยๆจางหายไปต่อหน้าต่อตา หนึ่งในพื้นที่ที่ถูกกล่าวขานมากที่สุด คือสระว่ายน้ำชั้นในเรือ แม้จะปิดใช้งานมานานแล้ว แต่หลายคนยังคงเห็นรอยเท้าเปียกใหม่ๆบนพื้น และบางครั้งยังมีเสียงหัวเราะ หรือเสียงเด็กๆเล่นน้ำสะท้อนออกมาจากสระว่างเปล่า นักท่องเที่ยวบางราย ยืนยันว่าพวกเขาเห็นหญิงสาวในชุดว่ายน้ำวินเทจ เดินเลียบขอบสระก่อนที่จะหายวับไปในเงามืด นอกจากนี้ยังมีห้อง สามสี่ศูนย์ ที่โด่งดังในฐานะห้องพักผีสิง แขกผู้เข้าพักเล่าถึงประสบการณ์ข้าวของถูกขยับเอง ประตูที่เปิดปิดเอง หรือเสียงกระซิบใกล้หูในยามค่ำคืน จนไม่อาจข่มตาหลับได้ เรื่องเล่ามากมายที่สะสมมานานหลายสิบปีทำให้ The Queen Mary กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงลี้ลับ ที่ผู้คนต่างใฝ่ฝันอยากมาทดลองสัมผัส บางคนอาจมองว่านี่คือเพียงตำนานที่แต่งเติมเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว แต่เมื่อคุณยืนอยู่บนดาดฟ้าในยามค่ำคืน ได้ยินเสียงโลหะครางจากท้องเรือเก่าแก่ และได้กลิ่นน้ำมันเครื่องลอยมากับสายลม คุณอาจจะเริ่มตั้งคำถามว่า เวลายังคงหยุดนิ่งอยู่ใน Queen Mary จริง ๆ หรือ หรือว่ามีบางสิ่งที่ยังไม่ยอมจากไปพร้อมมัน ตอนที่ ห้า เกาะโปเวกลียา เกาะแห่งเสียงกรีดร้องที่ไม่เลือนหาย กลางทะเลสาบเวนิส มีเกาะเล็กๆ ที่ถูกขนานนามว่าเกาะต้องสาปหรือโปเวกลียา มันมีอดีตที่เต็มไปด้วยความทุกข์และความตายมาตลอดหลายศตวรรษ ยุคหนึ่ง เกาะนี้ถูกใช้เป็นสถานีกักกันโรคระบาด โดยเฉพาะกาฬโรค ผู้คนที่ถูกสงสัยว่าเป็นโรคจะถูกส่งมาที่นี่ บางครั้งทั้งเป็นทั้งตาย เพื่อป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อไปยังแผ่นดินใหญ่ มีการบันทึกว่ามีผู้เสียชีวิตมากกว่าหลายหมื่นราย จนดินของเกาะนี้มีเถ้ากระดูกปะปนอยู่ ศตวรรษถัดมาเกาะถูกใช้เป็นสถานพยาบาลโรคจิตในคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ ตำนานเล่าว่ามีแพทย์ผู้หนึ่งหมกมุ่นในการทดลองที่โหดร้าย เขามัดคนไข้ไว้บนเตียง ทำการเจาะกระโหลก และทดลองวิธีรักษาอันพิสดาร บางคนว่าเสียงกรีดร้องของคนไข้ยังดังก้องอยู่ในอาคารร้าง แม้เวลาจะผ่านไปนานแล้ว หลังจากโรงพยาบาลปิดตัว เกาะนี้ก็ถูกปล่อยทิ้งร้าง อาคารทรุดโทรม เตียงสนิมเขรอะ และโถงทางเดินที่เต็มไปด้วยเงามืด นักท่องเที่ยวที่เคยแอบลักลอบขึ้นเกาะเล่าว่า รู้สึกเหมือนมีใครจ้องตาม เสียงกระซิบในกำแพง และบางครั้งได้ยินเสียงโซ่ลากไปตามพื้น แม้กระทั่งนักถ่ายรายการทีวีหลายทีม ยังต้องยอมรับว่าบรรยากาศที่นั่นหนักหน่วงกว่าที่คิด รัฐบาลอิตาลีเคยพยายามขายเกาะนี้ แต่ไม่เคยมีใครอยู่อาศัยได้นานพอ บางรายทนความกดดันไม่ไหว ต้องรีบหนีออกมา ปัจจุบันโปเวกลียายังคงเป็นเกาะต้องห้าม มีเพียงนักวิจัยบางกลุ่ม และเรือท่องเที่ยวที่แล่นผ่านอย่างรวดเร็ว ผู้คนยังคงเชื่อว่าเสียงร้องของผู้เสียชีวิตนับหมื่นที่ถูกทอดทิ้ง ยังคงติดค้างอยู่ในลมทะเลที่พัดผ่านอย่างเย็นยะเยือก ตอนที่ หก โรงแรมสแตนลีย์ แรงบันดาลใจแห่ง The Shining ท่ามกลางเทือกเขาร็อกกี้ในรัฐโคโลราโด สหรัฐอเมริกา มีโรงแรมหรูเก่าแก่ชื่อว่า Stanley Stanley Hotel ที่เปิดมาตั้งแต่ปี คศ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า แต่กลับกลายเป็นสถานที่ที่ถูกเล่าขานเรื่องผี และสิ่งลี้ลับมากที่สุดแห่งหนึ่งในอเมริกา จนต่อมาได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้สตีเฟนคิงเขียนนวนิยายสยองขวัญระดับตำนาน The Shining ผู้เข้าพักจำนวนมากเล่าว่า พวกเขาได้ยินเสียงดนตรีจากห้องจัดเลี้ยงในยามดึก ทั้งที่ห้องนั้นว่างเปล่า มีแขกบางคนเจอเสียงเปียโนบรรเลงเองในล็อบบี้ และหลายคนสาบานว่าได้เห็นหญิงสาวในชุดราตรีโบราณ เดินผ่านโถงทางเดินไปอย่างเงียบงัน หนึ่งในตำนานเล่าขานคือห้องหมายเลข สองหนึ่งเจ็ด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด แม่บ้านสาวชื่อเอลิซาเบธจุดตะเกียงแก๊สแล้วเกิดระเบิด ร่างเธอกระเด็นตกลงมา แต่เธอรอดชีวิต หลังจากนั้นแขกที่พักในห้องนี้มักรายงานว่ามีของใช้ถูกเก็บให้เรียบร้อย ทั้งที่ตนไม่ได้แตะต้อง บางคนรู้สึกถึงแรงกดดัน เหมือนมีใครนั่งเฝ้าดูอยู่ปลายเตียง เสียงเด็กหัวเราะวิ่งเล่นในชั้น สี่ ก็เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่พบบ่อย ทั้งที่ห้องพักว่างเปล่า เจ้าหน้าที่โรงแรมบางคนยอมรับว่าเคยเจอเงาเล็กๆ วิ่งผ่านไปตามทางเดิน ราวกับว่ายังมีครอบครัวผู้พักแรมที่ไม่เคยเช็คเอาท์ออกไปเลย ทุกวันนี้โรงแรมสแตนลีย์กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงผีสาง มีทัวร์พิเศษพาผู้คนออกสำรวจห้องต้องห้ามในยามค่ำคืน นักท่องเที่ยวหลายคนหวังว่าจะได้สัมผัสประสบการณ์เหนือธรรมชาติด้วยตนเอง เสียงประสิบ เสียงฝีเท้า หรือเงาร่างสีขาวที่อาจปรากฏในภาพถ่ายโดยไม่ตั้งใจ ทำให้โรงแรมแห่งนี้ยังคงเป็นสถานที่ที่ดึงดูดทั้งคนกล้า และคนอยากพิสูจน์ว่า สิ่งที่มองไม่เห็นมีอยู่จริงหรือไม่ ตอนที่ เจ็ด สุสานไฮเกต เมืองแห่งเงามืดและตำนานแวมไพร์ กลางกรุงลอนดอน มีสุสานเก่าแก่ชื่อว่าไฮเกต Highgate Cemetery สร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า เป็นที่ฝังศพบุคคลสำคัญ ทั้งนักการเมือง กวี ศิลปิน และชนชั้นสูงหลายคน แต่สิ่งที่ทำให้สุสานแห่งนี้โด่งดังไปทั่วโลก ไม่ใช่เพียงสถาปัตยกรรมโกธิกอันงดงาม หากแต่เป็นเรื่องเล่าลี้ลับ ที่ทำให้ผู้คนทั้งกลัวทั้งหลงใหล ทางเดินคดเคี้ยวในสุสานถูกโอบล้อมด้วยต้นไม้สูง มอสเกาะตามรูปปั้นนางฟ้าและกางเขนหิน หลายคนบอกว่าเพียงก้าวเข้ามาก็รู้สึกเหมือนถูกใครบางคนมองตามอยู่เสมอ บรรยากาศที่ทั้งงดงามและน่าสะพรึงนี้ เป็นฉากหลังให้เกิดข่าวลือมากมาย โดยเฉพาะในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ที่ผู้คนพูดถึงแวมไพร์แห่งไฮเกต ตำนานเริ่มจากผู้คนจำนวนหนึ่งที่บอกว่าเห็นร่างสูงใหญ่ในชุดคลุมดำ ดวงตาแดงก่ำ ปรากฏในเงามืด บางรายอ้างว่าพบสัตว์ตายถูกสูบเลือดในละแวกนั้น เรื่องนี้บานปลายจนกลายเป็นกระแส มีนักล่าผีและผู้สนใจเรื่องลี้ลับ บุกเข้ามาในสุสานเพื่อพิสูจน์ บางคนถึงขั้นพบไม้กางเขน กระเทียม และมีดปลายแหลม เพื่อล่าแวมไพร์ การบุกรุกครั้งนั้นสร้างความโกลาหลให้ทางชุมชนและเจ้าหน้าที่ แม้จะไม่มีหลักฐานยืนยันว่าแวมไพร์มีจริง แต่เสียงเล่าขานกลับไม่เคยหายไป หลายคนที่เข้าไปในสุสานยามค่ำคืน ต่างยืนยันว่าพบสิ่งผิดปกติ เช่น เงาร่างที่เคลื่อนไหวเร็วเกินตา เสียงฝีเท้าแผ่วเบาตามหลัง หรือความเย็นวาบที่ห่อหุ้มร่างจนหายใจติดขัด ปัจจุบัน สุสานไฮเกตยังคงเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเยี่ยมชมอย่างเป็นทางการ แต่ส่วนที่ถูกทิ้งร้างและรกชัฏ ก็ยังดึงดูดผู้ที่อยากพิสูจน์ความจริง ผู้กล้าหลายคนบอกว่า สิ่งที่ทำให้ที่นี่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่เรื่องเล่าแวมไพร์แต่คือความเงียบอันหนักอึ้งที่ทำให้หัวใจเต้นแรง และทำให้เราตระหนักว่า ความตายอยู่ใกล้กว่าที่คิด ตอนที่ แปด ป่าฮอยอาบาคิว สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแห่งโรมาเนีย ในประเทศโรมาเนียมีผืนป่าหนาทึบชื่อว่าฮอยอาบาคิวฮอยอาบาคิว Forest ที่ถูกขนานนามว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแห่งทรานซิลเวเนีย ที่นี่ไม่เพียงแต่มีชื่อเสียงเรื่องความงดงามของต้นไม้รูปร่างบิดเบี้ยวเหมือนจากโลกอื่น แต่ยังเต็มไปด้วยเรื่องเล่าลี้ลับ จนผู้คนหวาดหวั่นไม่กล้าเดินเข้าไปลึก ตำนานเริ่มต้นเมื่อชายหนุ่มคนหนึ่งหายตัวไปในป่า และเมื่อเขากลับมาอีกครั้ง ก็เหมือนเวลาหยุดเดิน เขายืนยันว่าเพียงเข้าไปแค่ไม่กี่นาที แต่สำหรับโลกภายนอก เวลากลับผ่านไปหลายปี เรื่องนี้ยิ่งทำให้ป่าแห่งนี้ถูกเชื่อว่าเป็นประตูเชื่อมสู่มิติอื่น นอกจากนี้ยังมีรายงานมากมายเกี่ยวกับการเห็น ยู เอฟ โอ และแสงประหลาดกลางฟ้า โดยเฉพาะพื้นที่เปิดโล่งธงกลมในใจกลางป่า ที่ไม่มีต้นไม้ขึ้นเลยแม้แต่ต้นเดียว นักวิทยาศาสตร์พยายามตรวจสอบ แต่ไม่พบเหตุผลชัดเจนว่าทำไม พืชถึงไม่สามารถเติบโตได้ที่นั่น บางคนบอกว่าได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้อง เสียงฝีเท้า หรือแม้แต่เงาร่างโปร่งใสที่โผล่มาแล้วหายไป นักเดินป่าหลายคนรายงานอาการป่วยกระทันหัน เช่น คลื่นไส้ เวียนหัว หรือผิวหนังเป็นผื่นเมื่อก้าวเข้าใกล้ใจกลางป่า ราวกับว่ามีสนามพลังงานลึกลับครอบคลุมอยู่ การบันทึกด้วยกล้องถ่ายภาพและอุปกรณ์ดิจิทัล ก็มักปรากฏแสงวาบ หรือเงาแปลก ๆ ที่ไม่พบด้วยตาเปล่า แม้รัฐบาลโรมาเนียพยายามส่งเสริมการท่องเที่ยวที่นี่ แต่ก็ยังเป็นสถานที่ที่ทำให้นักวิจัย นักลึกลับ และผู้กล้าต้องการพิสูจน์ความจริง บางคนเชื่อว่ามันเป็นพื้นที่ที่กาลเวลาและมิติซ้อนทับกัน บางคนเชื่อว่ามีสิ่งเหนือโลกสิงสถิตอยู่ และบางคนก็บอกเพียงว่า ป่าแห่งนี้ไม่ต้อนรับมนุษย์ ตอนที่ เก้า โรงพยาบาลจิตเวชวอลเวอร์ลีฮิลส์ เสียงสะท้อนจากผู้ป่วยที่ไม่เคยหายไป ในรัฐเคนทักกี้ สหรัฐอเมริกา มีอาคารร้างขนาดใหญ่ชื่อว่า Waverly Hills Sanatorium ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นโรงพยาบาลรักษาผู้ป่วยวัณโรคในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ช่วงเวลานั้น โรคร้ายนี้ฆ่าชีวิตผู้คนนับหมื่น ผู้ป่วยจำนวนมหาศาลถูกส่งเข้ามาที่นี่ บางคนอยู่จนสิ้นลมหายใจ โดยไม่เคยได้กลับบ้านอีกเลย เพื่อรับมือกับจำนวนศพที่มากเกินไป โรงพยาบาลจึงสร้างอุโมงค์ใต้ดินที่เรียกว่า Death Tunnel ใช้ลำเลียงร่างออกไป โดยไม่ให้ผู้ป่วยคนอื่นเห็น เพื่อป้องกันความสิ้นหวังแพร่กระจายไปทั่ว แต่เส้นทางแห่งความตายนี้กลับกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ผู้คนเชื่อว่ามีวิญญาณหลงเหลืออยู่มากที่สุด เรื่องเล่าลี้ลับที่โด่งดังที่สุดคือทิมมี่ เด็กชายวัย หกถึงเจ็ด ปีที่เสียชีวิตที่นี่ วิญญาณของเขาถูกบอกว่าเล่นลูกบอลอยู่ในโถงทางเดินบ่อยครั้ง นักท่องเที่ยวและนักล่าผีหลายคนเคยถ่ายวิดีโอที่เห็นลูกบอลกลิ้งเองอย่างไม่มีใครแตะต้อง นอกจากนี้ยังมีเงาดำเดินไปตามกำแพง เสียงฝีเท้าที่ดังก้อง และเสียงไอแห้งๆที่ไม่มีใครอธิบายได้ ห้อง ห้าศูนย์สอง ก็เป็นอีกตำนานสะพรึง ว่ากันว่าเป็นที่ที่พยาบาลคนหนึ่งฆ่าตัวตายด้วยการแขวนคอ หลังจากนั้นผู้มาเยือนหลายรายเล่าว่ารู้สึกถึงความสิ้นหวังและแรงกดดันมหาศาล บางคนถึงกับเวียนหัวจนทนอยู่ไม่ได้ ปัจจุบัน Waverly Hills เปิดให้เข้าชมในรูปแบบทัวร์ผีที่ยาวนานตลอดคืน ผู้คนที่กล้าเข้าไปต่างยืนยันตรงกันว่าอาคารนี้ไม่เหมือนอาคารร้างทั่วไป แต่เต็มไปด้วยพลังงานที่กดดันทำให้หัวใจเต้นแรง และรู้สึกเหมือนถูกมองตามทุกย่างก้าว ราวกับเสียงสะท้อนจากผู้ป่วยที่จากไปแล้ว ยังคงดังอยู่ในกำแพงคอนกรีตของที่นี่ไม่เสื่อมคลาย ตอนที่ สิบ คุก Eastern State กำแพงหินที่จองจำทั้งร่างและวิญญาณ กลางเมืองฟิลาเดลเฟีย สหรัฐอเมริกา มีซากคุกเก่าอันโด่งดัง ชื่อว่า Eastern State Penitentiary เปิดใช้งานครั้งแรกในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า ด้วยแนวคิดใหม่ในยุคนั้น การคุมขังผู้ต้องหาให้อยู่ลำพังในห้องเล็กๆ ตลอดเวลา เพื่อให้เขาได้สำนึกบาปและกลับใจ แต่ในความเป็นจริง การโดดเดี่ยวอย่างสุดขั้วกลับทำให้ผู้ต้องหาจำนวนมากจิตใจแตกสลาย คุกแห่งนี้จึงเป็นสัญลักษณ์ของความทรมานเงียบที่ยาวนานนับศตวรรษ ห้องขังถูกออกแบบเป็นโถงยาว กำแพงหนา พื้นหินเย็นเฉียบ และมีเพียงช่องแสงเล็กๆ เหนือหัว นักโทษต้องอยู่ในความเงียบแทบตลอดเวลา หากละเมิดกฎก็อาจถูกลงโทษอย่างโหดร้าย เช่น ใส่โซ่ตรวนหนัก หรือกักขังในความมืดสนิทเป็นเวลานาน เมื่อคุกถูกปิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็เต็มไปด้วยเรื่องเล่าลี้ลับ นักท่องเที่ยวและผู้ดูแลต่างเล่าว่าได้ยินเสียงกุญแจลากไปตามทางเดิน เสียงประตูเหล็กกระแทก ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ บางคนบอกว่าพบนักโทษเงา ยืนอยู่ท้ายโถงแล้วหายวับไป หนึ่งในห้องขังที่เลื่องลือที่สุด คือห้องที่นักเลงชื่อดังอัลคาโปนเคยถูกกักตัว ว่ากันว่าเขามักกรีดร้องกลางดึก เพราะเห็นเงาร่างของชายที่เคยถูกสังหารตามมาหลอกหลอน จนถึงทุกวันนี้นักท่องเที่ยวบางคนที่เดินผ่านอย่างเล่าว่าได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาในกำแพงหินนั้น ทุกปี Eastern State Penitentiary จะเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ และในบางฤดูยังถูกดัดแปลงเป็นบ้านผีสิงที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในอเมริกา เสียงหัวเราะหวีดร้องจากนักท่องเที่ยว ผสมปนกับเสียงสะท้อนของอดีต ทำให้ที่นี่ไม่ใช่แค่พิพิธภัณฑ์ แต่เป็นกำแพงที่ยังจองจำวิญญาณ และความทรงจำดำมืดเอาไว้ไม่เสื่อมคลาย